สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งมันนะครับ อันสิเอิ้นว่ามันสายพันธุ์ใหม่ได้บ่น้อครับเนาะ นะครับผม เบิ่งครับ งามบ่ครับพี่น้อง อันนี้ผมไปพ้อในข้างตอนะครับผม สายพันธุ์หยังผมก็บ่รู้นะครับเนาะ อันผู้ใดมีความรู้นะครับ ลองวิเคราะห์บอกผมแหน่ครับ พันธุ์หยังนี่ครับ เบิ่งยอดนะครับ เขียวนะครับ ยอดเขียว ก้านไหม ก้านแดงครับ ก้านแดง เบิ่งใบครับ ออกยาวนะครับ สิเป็นทรงไวโอลินนำนะครับ นี่ใบเพิ่นนี่ เบิ่ง เบิ่งครับผม เบิ่งครับ เบิ่งลักษณะลำต้นครับ ครับ อันผู้ใดมีความรู้ก็ลองวิเคราะห์เบิ่งแหน่ครับว่าพันธุ์หยังน้อครับ ไปพ้อในข้างตอเห็นหัวเพิ่นงามนะครับ ก็เลยเก็บมา นี่ลงหัวแล้วเด้อครับ นี่ ดินเริ่มแตก อันนี้เดือนกว่านะครับ บ่แม่นว่าคุยนะครับ นี่ครับผม ผมก็ได้มาลำหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เนี่ยแหละครับ นี่ เสียวมาแล้วเบิ่งความงามเพิ่นครับ แล้วเทียบกับห้วยบง 80 ปลูกพร้อมกันนะครับเนี่ย นี่ห้วยบง 80 นะครับ นี่ สุดแถวนี่ ห้วยบง 80 ครับ แล้วเบิ่งอันพันธุ์นี่ครับ จักพันธุ์หยังครับ เบิ่งแหน่ครับ เบิ่งความงามนะครับ ขึ้นไวอีหลี ผมว่าสิได้มันพันธุ์ใหม่บ่ ผมว่า เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง อันผู้มีความรู้นะครับ พันธุ์หยังน้อครับเนาะ คอมเมนต์บอกผมแหน่เด้อครับ นี่ ใหญ่เร็วอีหลีครับ เบิ่ง เบิ่งครับ ดินก็แตกเลย ลงหัวเลยครับนี่ เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ ฮอยแตก ครับผม ครับผม ก็สำหรับท่านที่มีในแปลงในหยังก็มีในสวนก็บอกผมหน่อยนะครับ พันธุ์หยังน้อครับ สวัสดีครับผม